แต่ละมื้อแต่ละเดบ่อึดแต่คอนเทนต์คันอยู่ป่าเรานี่เฮ็ดหยังสิไปไสเจ้าอื่นข่อยมาเฮ็ดหยัง
เลยบอกวิธีเขาตัดผม
บอกวิธีเขาตัดผม บอกวิธีไอ้แจ๋วตัดผมให้พี่ชายอันนี้เจ้าสิเฮ็ดหยังเจ้าสิคัดอันนี้แล้วเจ้าสิไปหาเขาแม่นบ่
อืม
เจ้าสิไปทางพูนไปบอกไอ้แจ๋วตัดผมให้พี่ชายผู้แน่เพิ่นก็ถามหมอหน่อยเป็นจังไดเพิ่นยังถามอยู่คลิปล่าสุดทั้งๆที่ลงคลิปไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เป็นคือเก่าอยู่หากแต่กาอยู่หลายกว่าเก่าอ่าโอ้นี่ตอนนี้น้องสาวสิตัดผมให้เพราะว่าวันที่สามสิบก็กลับไปทำงานแล้วอืมตัดผมให้พ่อตัดผมให้พี่
พอแล้วส่ำนี้ละ
เออ
<laughs>
อิ้วถือใจ
แค่นี้แหละ
ตัดผมเตรียมอาบน้ำช่วงนี้นะหน่อยต้นอยากได้ช่วงนี้นะ
เอาส่ำนี้แหละ เออ
โอ้สวัสดีครับเออเออเฮากับเช่นสื่ออยู่ทางพี่ตอนนอนโตมันสิออก
อืม
อืมเด็กหน่อยไปใส่เบิด
เออไปเรียนโรงเรียน
อ๋อบางหนึ่งคือเพชรเปิดแอร์อยู่วุ่นวุ่นวุ่นอยู่
อืม
จังสี่แหละเขาเดียวอยู่เขาเดียวไปห้ามเจ็บห้ามห้องคันคันคันเจ็บคันเออนี่น้องสาวเขอเลยได้
มันดึงผมเลยเหรอ
เออมันมันอันนี้อยู่ไปเท่าละน้อยก็ได้มันแล้วแต่เครื่องตัวคันแม่นมันแล้วแต่คมมีดคือแน่อืม
ผู้กำกับยางบ่ทันฮอดอยู่
อืมอันใส่แบตเตอเลี่ยนก็จังสี่นั่นแหละแต่ว่าตาโดยนั้นเราใส่มีดโกนอืมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ตาโดยเราอาบน้ำเองได้ละได้เนาะ
อาบอาบน้ำเองได้แล้ว
อืม
เหลือแต่ลุงก็ว่าเดี๋ยวสิให้อาทิตย์หน้าสิให้เราพากันไปอาบอยู่ห้องน้ำกัน
อืมสิให้เราไปพากันไปอาบอยู่ห้องน้ำเอาหมอหน่อยนำ
อืม อืม
หน่อย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งท่าทางก่อน
อืมเอาหมอหน่อยเคยอาบอยู่บ่งนี้
ซ้อม อืมหม้องนี้มันต้องก้มอยู่เดะ
นะโอ้
มัน
โอ้แบบว่าตาโดยตรงกลมจังซี่คันแม่นเฮาบ่อยู่จังซี่เนาะจังจังคันแม่นตาโดยเราได้อาบให้หมอหน่อยจังซี่
อืมก็เลย แม่น แม่นก็เลยให้เราไปซ้อมก่อน
ย้านเราตึงตึงแผลอือ
อ่า ให้เขาไปซ้อมท่าก่อน
ไปซ้อมท่าอยู่ในห้องน้ำ
อืม
ผู้ผู้กำกับกำลังคอยมาเนาะตาโดยเราก็กำลังคอยย่างมาเพิ่นผู้เป็น เอฟ ซี เก่าจังเพิ่นสิฮู้ถามหาตาโดยถามหาหมอหน่อยจังซี่นะ
อืม
แม่นแต่ก็บางเทื่อลงคลิปไปเพิ่นก็บ่เห็นบ่ฮู้จังซี่นะเพิ่นติดตามคลิปบ่ทันจังซี่
อืม
เพิ่นบ่ฮู้เลื่อนเบิ่งแต่ว่าคันคลิปใดเด้งมาล่าสุดเพิ่นก็เบิ่งจังซี่เพิ่นก็ถามหา เพิ่นบ่ฮู้ย้อนเบิ่งคลิป บ่แม่นคลิปข้ามปีคลิปลงสดๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่แหละค่ะพี่น้อง
เป็นบ่ฮ้อน
แจ๋วนี่มาอยู่เฮือนในช่วงเวลาที่มาเบิ่งพ่อนี่ เบิ่งเบิ่งสามเบิ่งสามชีวิต
เบิ่งสามชีวิต
<laughs>
ชีวิตตัวเองเบิ่ง
เออสี่
ชีวิตพี่ชีวิตพ่อชีวิตลูก
ชี ชีวิตลูก มุนที่สุดกับชีวิตลูก
มุน มุนที่สุดดูแลยากที่สุดในชีวิตลูก
<laughs>
ยังบ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ดเว้ย
อืม ทุกอย่าง แบบว่าป้าบองนั้นไปบองนี้ป้าบองนี้ไปบองนั้น
อืม
ว่าพอสิสิสิแบบว่างีบแน่จังซี่อ้าวถึงเวลากินข้าวแล้วนะไอ้เจ้า
เออถึงเวลากินข้าวเหรอ
เออถึงเวลากินข้าวของผู้ป่วยอีกแล้วเหรอ <laughs> ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งป้อนพี่ ข้างหนึ่งเอาข้าวไปให้พ่อ <laughs> เดี๋ยวก็ลูกก็ถามนั่นถามนี่
เออ เป็นมนๆเลยแบบ
<laughs> เออ สู้กันไป
ผู้กำกับ
นี่แหละ
พอยังผู้กำกับ
ว่าว่า เพราะว่าอันคน ทำดี ต่อพ่อต่อแม่นี่
อุ้ยอย่าสั่นติล่ะ
เออแต่คนในครอบครัว มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเขาว่าอืมแต่แจ๋วก็ว่า ขอแบบรางวัลที่หนึ่งเร็วๆเนี่ยได้บ่แบบด่วนๆน่ะนะ
เออขอด่วนๆนะ
<laughs>
เฉลยยังว่าเป็นลูกคนรวยอันนี้
เออเฉลยคือยังตาโดย
อืมเฉลยแล้วเร็ว
เฉลยหรือยังว่ามีอะไรซ่อนไว้อยู่ตรงไหนจะได้ไม่ต้องลำบาก
เออ <laughs> อืม
<laughs> เฉลยหรือยัง
อืม
ว่าหนูเป็นลูกคนรวย
เออ
<laughs> อ่าแล้วก็คอยตืบมาคือเก่าแหละ สิสิแล่นหัน บ่ได้ ต้องค่อยๆตอดมาก่อน คือคือเก่าเขาก็ว่าคันดีแล้วปกติแล้วก็บ่ได้ว่าสิ แล่นหันกว่าเก่าใด แต่สิข้ามไปเฮือนสาวเจ้ยได้อยู่ อาจจะ บ่ต้องขี่ซาเล้งข้ามแล้ว
เออก็ไถไปจั่งซั้น
ก็ไถจังซี่ว่าก็อันนี้ก็แบตเตอเรี่ยน
อืมไถมัน
สิยากอีหยัง
ว่าตอนแรกเข้าใจว่ามันสิถอนขนถอนหัวไง
มันสิมันสิดึง มัน <laughs> สิถอน
บ่บ่
เออ
หัว
ดึงดอก มันบ่ดกดอกส่ำนี้แป๊บเดียวมัน
บ่ลกดอกคันคันมันคม
เพราะว่าถ้ามันยาวเราก็ตัดแบบให้มันตัดสองเทื่อจั่งค่อย
แบตเตอเลี่ยนปานุยติหรือแบตเตอเลี่ยนอ่า
มันนี้
บอย อืม
นี่มาว่าให้มันตัดผมมันแบบ ให้ตัดเอาเอง
อืม
เขาบ่มีเวลาเขาเออไถไปนั่น
อืม
ไถข้างหนึ่งก็แล้วจั่งค่อยเราให้มันพลิกเอาจั่งซี้ เพราะว่าแล้วข้างหนึ่งพลิก
ไป เบิ่งหน่อยโซ่เบิ่ง
บ่ เออนั่นก็จั่งซั้นว่านั่นอือ
อืมสู้ให้พ่อเบิ่ง อืม
อือแล้วมันก็พอตัว
เดี๋ยวนึงยกหัวกัน
ถ้าเจอก็สิไปแพ็กไอ้นั่นแคบหมูต่อ
บ่เออส่ำส่ำมันแล้วข้างนั้นมันแล้วก็ให้มันให้มันพลิกไปข้าง ข้างพุ่นแต่ว่ามันสิหูนะให้พลิกไป
ให้ลุกดีกว่า
ลูกมันสิไปเถยยากทีลูกมันสิ
มึงได้ล่ะเบิ่งขี้หัวเต็มหลายอะ
ต้องต้องพลิก เออต้องพลิก
ขี่หัวกะตามันเพราะว่ามันเอาบ่ได้ดอกเพราะว่ามัน
บ่เดี๋ยวให้นอนซาหัวจังหน่อย
เออเวลาแล้วสระพุ่นแล้วจังค่อยเกาๆออก
เพราะว่ามัน เออวันนี้นะเพราะมันสั้นๆนั่นดอกมันคือดอกมัน มันเป็นขนาดนี้มันโหลนบ่
นี่เฮาว่าจั่งซี้ดีกว่าเดะเฮ้ยเพราะว่าตัวเวลาตัวใส่มีดโกนเพราะเพราะตัวใส่มีดโกนน่ะตัวกริ่ง อืม
แม่นบ่
มันก็มันก็ดีหมดแหละมันแล้วไว้แต่เฮา
ไหน
อืม
มันบ่มี
อืม
เอาเรียบร้อยยัง
ก็บ่บอกเนาะไอ้แจ๋วสิสั่งให้
เออเออซ้ำนี่
confirm
คอน confirm อืมก็
แหละ
confirm ยัง
เออซ้ำนี่แหละแต่คนคิวออกเลยคือหลวงพ่อ
ส่ง แท้เออ แท้คนขี้ออกเลยคือหลวงพ่อถือใจหมอหน่อย
มาหน่อยบัดนี้นวดบัดนี้ นวดนี่ใส่ได้บ่นี่
อ้าว
นอกเฮ็ดได้ดีแล้วเนี่ย
อร่อยต้องนั่งเหรอ
บ่
โอ้เฮ็ดเฮ็ดเออเฮ็ด
อันนี้อันนี้ถนัดบ่นี่
เฮ็ด เออเขาสะ
บ่มันด้นเด้ท่านี่
สะเงอะอันนี้สะเง้อขึ้น
เอาท่าใดที่คิดว่าตัวเองด้นน่ะ
ที่ที่คิดว่าสบาย
นั่งนั่งบ่
เออที่คิดว่าสบายอะนั่งดีกว่า
บ่เก่ง
นั่งหรือนอน
นั่ง
หัวน้อย
นั่งหื้อนอน
นั่ง
นั่งอืม
เออนั่งหัวแบบว่าสิ
อ้าว เอาขี้กะเอาอันนี้มาทาเฮาโอ้ยแป้งหื้ออีหยังขี้รังแค
แป้งแป้ง
ติ โอ้โอ้
ข้าวแป้ง
โกนหนวดนำบัดนี้
ไอ้ข้าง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 ก่อนด้านเดี๋ยวมันต้องใส่ <coughs> ไก่ไม่ใช่ง่ายเลยมองหนวดตั้งเครื่องไม่ยากแล้วตัวมันก็ไถลงมาสิเลย
โอ้แสดงว่ามันใส่สบู่ไปแล้วแม่นบ่นี่
ไหน ฮะ
ใส่สบู่ไปแล้วบ่ใส่น้ำไปแล้วบ่หนวด
บ่
ใส่ปลาเด็กโอ้ใส่อัน
บ่ มัน
เทลงสิเหรอ
แป้ง
ใส่ปะเนี่ย
เออ
หรือว่าหรือว่าเซยคืน
แล้วนี่แม่จับจับมันสิ สิ
ตักแคงด้านข้างใช่ไหม
เออแข้งแข้งซักลงแล้วก็ดึงออกมา
แข่งซักลงโอ้ย
บ่ไปตามลายไป
บ่เข้าใจ โอ้ย
หนวดนั่นแหละแจ๋ว
บ่เข้าใจคนไทยเลย
เออมันจะไปซื้อดังนะ
อืม
เงือบลงไปนี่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  เอาบีกับไต้เหลือมมัน
อืม ขนปลิวมาทางเฮาตัวนี้ผมแม่ล่ะบ่แม่นขน
คม
เออ
คือข้างมันง่ายหรอกว่าจะมี
อืม
แท้บัตเตอเลียนเธอแหลกเหรอนี่ ฮะพ่อ
อืม
ฮะ
แท้บัตเตอเลียนเธอแหลกเหรอ
เออ
เออครั้งแรกที่ใช้แบตเตอเลี่ยน
กูก็ครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย
ทำความสะอาดเออ <laughs> กูก็ครั้งแรกเหมือนกันนะพี่ชาย
กูก็ครั้งแรกเหมือนกันฮะ
พี่ชายลุง อืม
ยังเงยร้ายมันเขาหูดังอืม
เขาก็ถนัดจังซั่น โอ้ลมลมหนาวมาแล้วเจียวอยู่ให้ฮ้อนลมหนาวได้แบบว่าอย่าเพิ่งกลับกรุงเทพก่อนลมหนาว สัมผัสบรรยากาศหนาวแต่ว่าเดือนพฤศจิกาตกกับมาแม่นบ่มาตากข้าว
โบบ่ได้มา
บ่ได้มามาปีใหม่เลย
มาปีใหม่เลย
อืม ตากข้าวป้าหนุ่ยเป็นผู้กำกับ พี่กายเขาก็สิไปตากข้าวบ้านพ่อ
อื
แล้ววันนี้อยู่ดอกไรเพราะว่าเขามาลีใหญ่น่ะเขาอันนี้ที่หลัง เขาแล้วเขาแล้วที่หลัง ของตาโดยเขามาลีน้อย จะจังว่าแหละคัน
พฤศจิกาเกี่ยวแล้วเขา
เออ จังว่าแหละเขาไปเฮ็ดงานพากันไปเฮ็ดงานจังซี่
แต่ปกติเขาก็เกี่ยวแล้วพวก
บ่มีมื้อหยุดมีแต่วันหยุดวันอาทิตย์แต่รอลา
พวกรุ่นๆพวกเขาวานแต่ลงหัวปีเขาว่าเกี่ยวแล้วเขาลงมือเกี่ยว
อืม
ตั้งพวกแก้วคงแต่ยังเขาวานแต่เดือนผลมัน เดือนเมษา
อืม
พวกเขาหนามไม่หลายเขาวานแต่เดือนเมษาผลละเขาวัน แล้วเขาใส่บ่หลาย
บัดทีนี้
เขาแต่เขาใส่ได้
อาบน้ำทำความสะอาดให้ลุงแล้วบัดทีนี้ก็ไปทำกับข้าวติเนาะ
แล้วก็เขาเฮ็ดไว้ละ
อ๋อที่ว่าย่างปลากับอันนี้นะมื้อนี้มีป่นบ่
เตรียมเขาเฮ็ดไว้เออ มื้อนี้บ่มีป่นคันว่าอีพ่อสิเอาลาบก็ต้อง
เอามาสับ
เอามาสับ
ปลาที่ย่างไว้
อืม
บ่สำนึงป้าสำนึงป้านั่นแหละ
อืม
สำนึงหลายอย่าง มันมีหลายอย่างว่าเปลี่ยนดอกมัน
แยกแยะบ่ถูกตาโดยตักตักละมือพันกันตาโดยว่าบ่ฮู้กินอาหารหลายอย่าง บัดทีนี้ตาโดยสิบ่ตัดบ่
บ่หลี
ยาวละใด
ยาวเขาก็ต้องตัดดอกเพราะว่ามันพาคนละ ประมาณจัก
กลมลงกลมลงนะ
ถ้าถ้าตัดหลังปีใหม่
ได้เดือนหนึ่ง บ่ก่อนปีใหม่แหละประมาณ
กลมกลมลงนะ
เจ้าต้องตัดก่อนหน้าหนาวได้คันหนาวนี่เจ้าบ่ได้สระผมเด้อคันบ่ปีหน้า
นี่ เพราะว่ามันก็สิไปตัดสร้างบ้านเก่าส่วนมันก็สิไปได้มาได้อยู่ดอกประมาณสักเดือน สิ้นเดือนนี้มันก็สิไปได้มาได้อยู่ส่งมึงเดี๋ยวก่อน
อืม เครื่องข่อยมันมันเสียมันแตกมันตกมันแตกมันอันนี้เครื่องเครื่อง
ขี่ซาเล้ง ขี่ซาเล้งไปหา
แบตเตอเลี่ยน
ก็สิได้ขี่ซาเล้งไปเบิ่งเขาอยู่ก่อนศุกร์นี่ส่ง
อืม
แต่แล้วก็คือสิขี่ไปได้อยู่สิขี่ไปเบิ่งอยู่
ได้เป็นหยังสิบ่ได้
ศุกร์
ฟื้นโตเร็วได้ถือว่าฟื้นโตเร็วแต่โดยครบเดือนหรือยังบุตั้งแต่พาออกมา
ขี่ไป บ่ยี่สิบสองพุ่น
นะ
ยี่สิบสองถึงสิพอเดือน
โอ้ฮอดครบวันที่ยี่สิบสองตุลาจังสิครบเดือนพอดี
อืม
อืม
ก็ถือว่าฝืนไว้อยู่คือว่ามัน ร่างกายมันแบบมันบ่ได้ไข้ที่เขาบ่เรือน่ะ
อืม
แต่เมื่อเขาพามาเดี๋ยวเขาไข้ปิดนั่นปิดนี่มันบ่ไข้ก็ปิด
นะ
ขนคิ้วเด้ แน่ตาโดยว่าให้โกนขนคิ้วคือหลวงพ่อ
เอาคนเขียวน้ำเหรอพอ
เออโอ้คนคิวเขาออกแล้วบ้านน่ะ
นี่เด้เอาเอาบางนี้ออกในแจ้วนี่ปล่อยมันนี่บ่ทันอันนี้อยู่นี่นี่ยาวๆ
คนคิวเขาเอาออกแล้วบ้านเหลือแต่คนตายแล้วก็ได้เอาออกแล้วมันแล้ว
คนตายเอาออกนำก็เฮ็ดจะได้ลูกเว้ย
นี่มาเบิ่งมาเบิ่งลุงหน่อยลุงหน่อยแม่ตัดผมให้ลุงหน่อย รอไหม เออแม่ตัดผมให้ลุง
เชเอมไปไหนมาลูกทำไมไม่มารีวิวแคบหมูให้ป้าหน่อย
เออ เออตัดผมให้ลุง
ตัด
สวยไหมรอไหม
ไปเล่นจนดำหมดแล้วเนี่ย
เออดำมือนี้ว่าดำ
อืม
ถ้าถ้าฝนตกหนูวิ่งเข้ามาบ้านนะลูกนะอย่าไปตากฝนนะลูก
ดูไม่ดูตรงไหนสิ
อืม
ไอหัวล้าน
ง่อย
ไอหัวล้าน
<laughs> ภาษา
ไอหัวล้านเอ็ม
กลัวสิได้ไปกรุงเทพอีกหลายมื้อคันไปเล่นจั่งซี้หน้าดำแท้ลูกเขา
มันดำ
เดี๋ยวก็ไปอบผิวเขาเดียวเองดอก
โอเคปะ ไหนโอเคปะเนี่ยเบิดยัง
มากะสีมันบ่ได้ขาวแฮง
เบิ่งเล็มเล็มพวกแถวอันนี้
อืม
ข้างหูข้างหยังเทื่อแหน่มันก็สิมีขนหยอกขนยาวจั่งซี้นะเออตัดหูออกก่อนเขาเดียวก็ได้จั่งค่อยมาหยิบใส่ใหม่
<laughs>
<laughs>
ตอนนี้ก็เบี้ยแล้ว
อืมส่ำนี้ก็ดีละส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องเก็บตก อืมบรรยากาศเรือนตาโด้ยนำแหน่ อัปเดต ครอบครัวตาโด้ย ตาโด้ยก็ดีขึ้นเยอะ
ค่อนข้างหางไม่ตกเลยมัน
กดลง
ตาโด้ยว่าเดี๋ยวลูกสาวไปก็สิขับรถซาเล้งไปตัดผมเองอยู่กับช่างบ้านอ้อมแก้วพู้นแหละตาโด้ยว่า
ทันแล้ว ข้าง
อืม
ว่าสร้างก็อยู่ทิศทางเขา
ช่างก็อยู่ติดทาง อืม
ก็คือบ่ต้องย่างเขาเฮือนสร้างให้สร้างยาวออกมาแล้ว
อืม
บ่เพื่อนเขาติดทางให้บ่เพื่อนเขาตัดผม
บ่ก็ลงไปหาอยู่หากแต่ว่า ไปง่ายมาง่าย
เพราะว่าปืนมันเสมอกับทางเลยมันเลยเป็นดักเป็น
อืม แบบว่าขับรถเขาไปแบบลงในเรือนเขาเลย ลงใส่โต๊ะเขาเลยแม่นบ่แม่นบ่ตาโด้ย
อืม อืมลงคือหัวโตก็เลยล่ะ เพราะว่ากระจอดซ้ำนี่ก็
<laughs>
แต่แม่นี่ก็ก็แป้นเป็น
อ่า
ว่า
อืม อันนี้ก็คืออันนั้นแหละสรุปส่ำนี้แหละ โอ้ รอแล้วเว้ย รอแล้วรอแล้วเหลือเหลืออาบน้ำ
อาบน้ำได้ต่อ
มามาตัดคนดังมึงเลย
อืม ให้เบิ่งนี่อ๋อบ่แม่นนึกว่าแต่นี่นึกว่าแต่เส้นผม
เอ้า
ข้อข้อนี่บ่ อันนี้ก็แต่เลื่อนได้เขาเขาเซ็ตผมออกเขาเป่าผมออก
เห็นบ่